เพื่อนเที่ยงนี้นะครับโอ้โหฟ้ายังปิดอยู่เลยนะครับเพิ่งจะมีแสงส่องมาหน่อย พายุเข้านะครับทางสกลนครนครพนม จะไปดูสภาพบ่อปลาก่อนนะครับกับคอกหมูผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากไม่ได้อยู่หลายวันนะครับไปดูกัน นะครับอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับคอกหมูป่า ฝนตกหลายวันแล้วครับ เมื่อวานตกแรงมากเลยนะครับผม ดูสภาพทางเดิน ร่องน้ำมันไหลลงมา แฉะหมด โอ้น้ำขึ้นอีกแล้ว อาหารปลาไม่รู้เหลือหรือยังหรือเปล่าหรือหมด นะครับ ดูก่อนว่าอาหารปลายังเหลือไหม น้องหมูก็รอแล้วอยู่ตรงนั้นคอกหมูน้องหมูอยู่ข้างหลัง โอ้หมดแล้ว อาหารปลาหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ต้องให้พี่เขาซื้อเข้ามาด้วย โอ้เป็นลำนะครับมีลำ อาการซื้อลำมาให้ นี่ครับ อาหารแบบโบราณก็คือให้ลำ ต้องโทรบอก คุณครูนะครับที่เข้าไป อบรมซื้ออาหารปลามาสักหน่อย อันนี้ให้ลำไปก่อน เดี๋ยวเขาจะกินดีไหมลำ โอ้ยยื้อไม่ถึง สมัยเป็นเด็กก็ให้ลำให้ปวกให้อะไรนะ ทุกวันนี้ป่ามันจะหมดแล้วปวกก็ไม่ค่อยจะมีเด็กเด็กมันไม่เหมือนเด็กสมัยก่อน สมัยก่อนเขาก็จะไปในป่าไปอะไรได้ เด็กทุกวันนี้เขา ไม่ได้ครับเขาเข้าป่าเขาเลย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทักษะน้อย กินไหมครับโอ้กินอยู่นะ ให้เป็นลำ โปรยไกลไม่ได้ครับ ลมมันพัด ก็กินอยู่กินอยู่ พวกปลาตะเพียนปลากินพืชนะ โปรยไปไกลก็ไม่ได้ปลิวเข้าฝั่งหมด ก็พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ กินอยู่นะครับกินอยู่ กินลำ เหมือนหมูเลยป่ะ ทั้งปลานิลทั้งปลาตะเพียนเลยนะครับเข้ามากิน นะครับอยู่ไกลๆมันก็กินอยู่ ผมหว่านลงไปขันหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะกินลำอยู่ เดี๋ยวต้องซื้อหัวอาหารมา ผสมกับลำ เพื่อเป็นการประหยัด โอ้ปลานิลตัวนี้ใหญ่ครับ เราเลาะกิน นักการก็ให้อยู่นะครับช่วงที่ผมไปอบรมไปอะไรนักการก็ให้ ในอาหารหมดเขาเลยให้เป็นลำเนาะ ก็ได้การอยู่ครับปลาก็กินดีอยู่นะ สังเกตดูนะครับจากการ ประเมินดูนี่เขาก็กินดีอยู่นะครับ น่าจะประหยัดดีกว่าให้อาหารหัวอาหารมั้ง แต่ปลาก็น่าจะ อิ่มช้าอยู่ด้วยนี่ <laughs> มันเม็ดเล็ก มันเป็น ลำเนาะมันละเอียด กินดีอยู่ครับลำมันก็ไปกับน้ำ นู่นไปถึงนู่นละ ปลาอยู่ไกลๆก็ได้กินกัน โอ้โหนี่ครับ ลำขึ้นมา ริมฝั่งปลาก็ตามขึ้นมาครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาเลยเดี๋ยวปลานิลตัวนั้นตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องให้อีก ครับ ดีเหมือนกันลำมันไปไกล ไม่รู้เขาขายยังไงลำทุกวันนี้ ไอตัวยาวๆน่าจะเป็นปลาจีนหรือเปล่า แต่เป็นปลาตะเพียนอยู่นะ จะเป็นปลานวลจันทร์นะมียาวๆ นี่ตัวยาวๆ แต่มีเกล็ดเป็นปลาตะเพียนครับแต่ยาวตัวยาวมากผอมๆแล้วก็มีตะเพียนตัวใหญ่ กลุ่มที่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ก็กินอยู่ไกลๆ ถือว่าได้ผลอยู่ครับเขากินลำดีอยู่นะ ถ้าหัวอาหารนี่หว่านลงไปขันเดียวทั้งหมดแป๊บหนึ่ง มันงับเอางับเอานะครับเม็ดใหญ่ๆอุ้ยปลาตัวใหญ่เข้ามาแล้ว นี่ข้างล่างเนี่ยอู้ถ้าเป็นนวลจันทร์ตัวใหญ่มาก นวลจันทร์หรือปลาจีนไม่แน่ใจอยู่ใต้น้ำเมื่อกี้นะครับ มองเห็นลำตัวเขา โอเคจากการประเมินก็กินดีอยู่ครับเดี๋ยวเอาลำมา ให้อีก นะครับ ลำเราอยู่นี่ตักยากหน่อยนะ กระสอบมันอ่อน ยื้อมันก็จะถึง เกิดมาเป็นคนแขนสั้น นี่แหละครับ สูตรโบราณดั้งเดิม ให้ลำนี่แหละ อึ๊บ ลมมันพัดเข้าหาฝั่ง เดี๋ยวลองหว่านไปไกลๆนะครับให้กลุ่มไกลๆมั้ง โอ้โหปิวควันเลย แต่ยังไงด้วยแรงโน้มถ่วงของลมมันก็ลงสู่พื้นน้ำอยู่ดี อ๋อกินดีอยู่กินดีอยู่ กลุ่มตัวใหญ่ๆอยู่ข้างล่างไงปลานิลตัวใหญ่ นี่ครับขึ้นมาแล้ว อยู่น้ำลึกไง บรรยากาศทั่วไปนะครับ มีต้นไทรนะครับแผ่กิ่งก้านลงมาคลุมผิวน้ำ ให้มันเย็นตรงนี้ปลาก็จะมาอยู่ ถ้าวันไหนร้อนๆจะมีข้อกงข้อไก่เป็นลมให้อีกนะครับตรงนี้ น้ำขึ้น ดูใกล้ๆผมนี่ครับ โอ้ปลาใหญ่ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลย ตื้นๆ สวยงามดีนะครับสวยงาม ไม่ถึงกับเยอะเหมือนกับอยู่หน้าวัดแถวภาคกลาง อันนี้เป็นปลาที่ทำอาหารจริงๆอันนั้นปลาเขาไม่ได้เอามาขึ้นมากินนะครับ ปลาภาคกลางนั่นเขาปลาทำบุญ อันนี้เราเลี้ยงเป็นอาหารจริงๆนะครับ ตะเพียนพวกนี้ก็ผ่านเกณฑ์แล้ว อันนี้บางตัวใหญ่ โอเคนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปกับ การให้อาหารอย่างมีความสุขนะครับในช่วงพักเที่ยง วันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับ จากไปพร้อมกับปลาอยู่ริมฝั่งนะครับ สวัสดีครับผม